สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ สยามพารากอนนะคะ วันนี้เราก็ มาถ่ายคลิปนะคะ วันตรุษจีนนะคะตรุษจีนนะ ที่สยามพารากอนนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันได้เลยนะคะ และเราก็มาถึงตรงมังกรทองนะคะ ซึ่ง ที่สยามพารากอนนะคะ ได้จัดทำขึ้นนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นฝีมือคนไทยที่ปราณีตมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ถ่ายคลิปมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่พารากอนนะคะ ก็สามารถแวะไปถ่ายรูปกับ มังกรทองได้นะคะ เห็นไหมคะมังกรทองก็คือสวยมากๆเลยนะคะ เป็นฝีมือคนไทยที่ประณีตมากๆเลยนะคะ ชาวต่างชาติที่ผ่านไปผ่านมาเห็นนะคะ ก็ถ่ายรูปกันทุกคนนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ ว่าครั้งหนึ่งนะคะ เราได้มาเมืองไทยนะคะ เราได้มาที่สยามพารากอนแห่งนี้นะคะ ที่พารากอนแห่งนี้นะคะ จะจัดงานฉลองเทศกาลตรุษจีนต้อนรับปีมังกรอย่างยิ่งใหญ่ที่ งานสยามพารากอน โกลเด้นนะคะ เริ่มวันที่ 8 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ จัดงานขึ้นที่ชั้น M นะคะของสยามพารากอนนะคะ ถ้าใครๆนะคะผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถแวะนะคะ งานฉลองตรุษจีนได้นะคะ วันที่ 8 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ